สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอัปเดตสวนผักหวานป่าสวนธนสิริครับ หลังจากห่างหายไปโดนบ่ได้พาพี่น้องมาเยี่ยมสวน มื้อนี้ถือโอกาสมา ลิดใบครับ เพื่อที่จะให้แตกยอด เข้าสู่หน้าแล้ง เป็นฤดูกาลของเขาแล้วครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันแตกยอดก่อนเราก็ลิดใบเป็นการกระตุ้น ต้นผักหวานป่า เพื่อจะให้แตกยอดเร็วขึ้นครับ ผักหวานป่าปกติที่อยู่นำป่านำภูกะ ประมาณมีนาเมษาพฤษภาครับ ยอดจังสิออก เขากะสิผลัดใบโดยธรรมชาติ แต่นี่เฮามากระตุ้น ในช่วง ต้นเดือนมกราคมครับ ให้มันออกก่อน เพื่อที่ได้ เก็บไปปรุงอาหาร ก่อนหมู่ก่อนผักหวานป่าจากป่าจากภูเขาสิลงมา ท้องตลาด วิธีการ ลิดใบนะครับก็ ลิดลูดไปเลยบ่ต้อง บ่ต้องย้านมันเจ็บ <laughs> เพราะว่า เขาสิแตก บริเวณตาใบที่เฮาลูดออกนะครับ ที่เฮาลิดเก็บออก แต่ว่ากระจงตรงฐาน ไว้สัก สองสาม ใบ สี่ใบห้าใบก็พอครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ สังเคราะห์แสง ถ้าหากว่ากิ่งที่มีความยาวเกินไปนะครับ อย่างเช่นกิ่งนี้ เฮาก็ กะไปสักสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซน เฮาก็ หักเลยครับ หักตรงนี้ให้เหนือเหนือตาใบนะครับ เพื่อที่เขาจะออก ยอดแตกยอดตรงนี้ หลังจากนั้นเฮาก็ลูดเลยครับลูดได้เลย ตรงเป็นยอดเฮาก็หักแบบนี้ครับ แล้วก็ลูดได้เลย อย่างเช่นกิ่งนี้ครับกิ่งนี้ยาวประมาณฟุตหนึ่ง เฮาก็กะเอาสักยี่สิบเซน ตัดแต่งกิ่งเขาครับเป็นการตัดแต่งกิ่ง ที่เหลือเฮาก็ลูดได้เลยครับ เฮ็ดแบบนี้ไปทุกต้นนะครับเป็นการกระตุ้น ให้เขาได้แตกยอด ก่อนฤดูกาลของเขาเอง ถ้าพี่น้องอยากให้ แตกยอดก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ สักประมาณกันยายนตุลาคม ก็สามารถลิดใบแต่งกิ่งได้แล้วครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ด ต่อเนื่อง สองสาม ปีนี่ต้นผักหวานป่าของเฮาสิโทรม ก็เว้นครับเว้นปี ลิดใบแต่งกิ่งเว้นปีครับ มื้อนี้พา เจ้าของสวนมาลิดใบครับ เดี๋ยวต้องลิดไปอีกหลายต้นอยู่ครับพี่น้องครับ หลังจากนี้ไปกับประมาณ สิบห้ามื้อ หรือหนึ่งเดือน เขาก็สิแตกยอดใหม่ออกมาให้เราเก็บเป็นอาหาร เดี๋ยวทางสวนธนสิริจะมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งหลังจากเขาแตกยอดนะครับ กลับไปเป็นคลิปต่อไปเป็น อี พี สองกันแล้วกันครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวพาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งในมุมกว้าง ต้องซอยกันลิดใบ อีกหลายต้นอยู่ครับ ไปติดตามกันเลยครับ
ผักหวานคืออาหารบ้านป่าเป็นนางพญาเข้าตำราชั้นดี มีไข่มดแดงคั่วหรือแกงน้องพี่ปลาย่างอย่างดีคู่ราชินีผักหวานไทย ตัวฉันนั้นเป็นสาวบ้านนาชีวิตเกิดมาอยู่ใกล้ดงพงไพร ไม่มีห้องแอร์แค่สายลมก็ได้บ้านป่านาไรก็คู่ในความดี กินหมูเห็ดเป็ดไก่ กินแล้วได้ละไขมันมากมี ร่างกายก็อ้วนพีเป็นเพื่อนหมูนะสิเราเทพีภาวะ
ครับพี่น้องครับหลังจากตัดแต่งกิ่งลิดใบเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของต้นผักหวานป่าของเฮาก็สิเป็นแบบนี้ครับ
หัวใจมะเร็ง
กิ่งที่มันยาวเฮาก็หักทิ้งเลยครับ
จะเสียเงินตรา
แล้วก็ลิดใบ ให้เหลือหน่อยเฉพาะ
เป็นอาหารจานโปรด
ที่อยู่โคลน สามสี่ ใบก็พอครับเพื่อ
มีโทษมีภัย
ให้เขาใส่ในการสังเคราะห์แสง ที่เหลือเฮาก็ลิดใบทิ้งเลยครับ
ชีวิตคนไทยยืน
มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ หลังจากเฮาลิดใบแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วก็สิเห็นตะกร้างแบบนี้ครับแต่กิ่งแต่ต้นแบบนี้ เดี๋ยว ยอดเขาก็สิแตกบริเวณปมนี่ครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับที่ตัดแต่งกิ่งลิดใบเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าจะค่อยมาติดตามว่าผลของการตัด แต่งกิ่งลิดใบ สิได้ยอดผักหวานป่าขนาดใด แล้วก็ยังที่มื้อนี้สิต้อง ไปลิดอีกหลายต้นครับอยู่ในสวน ซึ่ง เจ้าของสวนกำลังลิดอยู่โน้นครับ อีกหลายต้นอยู่กว่าสิแล้ว จังค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขในการเฮ็ดสวนผักหวานป่า โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
กระแตงตามมา จะเสียเงินตราไปหาหมอที่ไหน